สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ ผมยอดว่อนเก่าๆก็จะพา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการโทรสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยาพารวย กับแม่คนร้อยเอ็ด นะครับ เพิ่นก็ปล่อยมาแล้วนะครับ งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้เก้าเจ็ด ออกเจ็ดเก้านะครับ งวดนี้เพิ่นก็ปล่อยมาแล้วนะครับงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ หกเจ็ดนะครับ เพิ่นเสียมาได้ยังไงก็ตามไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ เข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์ให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้ก็นนทิยาแบ่งปันมาให้ ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อไว้ใช้ เอฟ ซี ท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ เพื่อจะมาได้ยังไงตามไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
ทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณของแม่ร้อยเอ็ดนะคะ วันที่ผ่านมาแนวทางของแม่ร้อยเอ็ด เป็นแบบนี้นะคะ เลขสูตรของเพิ่นนะคะ นะคะปัญหาวิ่งเจ็ดวิ่งแปดวิ่งเก้านะคะ มาทั้งเจ็ดมาทั้งเก้านะคะ จับคู่ไห่ของเพิ่นก็ให้เจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดแปดหนึ่งแปดห้าแปดเจ็ดเก้าหนึ่ง เก้าห้าเก้าเจ็ดเลขออกเจ็ดเก้านะคะ นะคะ แต่ว่าโค้งสุดท้ายของเพิ่นเป็นเลขความฝันนะคะเพิ่นให้ ฝันเห็นลูกเพิ่นมันจะออกออกพศเกิดนะคะเพิ่นว่าหนึ่งเก้านะคะเพิ่นมั่นใจหนึ่งเก้าเลขสามโตเพิ่นให้เก้าหนึ่งเก้าเลขออกเก้าเจ็ดเก้านะคะ เกือบแตกสามโตนะคะงวดนี้แม่แล้วมั่นใจนะคะมั่นใจแล้วขอปล่อยก่อนเลยนะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับแม่ร้อยเอ็ด งวดวันที่ หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดนะคะ แม่หวัดดีค่ะ
สวัสดีจ้า
แม่เป็นยังไงคะแม่โชคดีบ่
ก็ยังว่านนทิยาว่าแม่มันสิบ่กลับเป็นหนึ่งหกจะบ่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 แม่แม่จำก็มันเจ้าว่าได้กัน
ค่ะ โอ้ยกันแม่ แม่ซื้อ
แม่บ่เคยเป็นมันมันก็ต้องเฮาต้องคิดเนาะ
ค่ะเก้าเจ็ดเก้านี่มันสิ
เฮาต้องกลับเป็นหกทุกเที่ยวเลย
เก้าหนึ่งเก้ามันออกเก้าเจ็ดเก้าเนาะโอ้ยแม่สามตัวตรงๆพุ่นแล้ว
เออ เสียใจเสียใจเอาไหมเอาไหม
เอาไหมค่ะแม่เอาไหม
วันนี้ วันนี้วันน้ำผู้ใดติดก่อนแล้วบ่ว่าอย่างอย่างเขาว่าน้ำคนเขา
ค่ะ ค่ะได้ได้ค่ะได้
เอานนทิยาวิ่ง
วิ่ง
จ้ะ เลขตัวนี้สามตัว หกเจ็ดแปด
หก เจ็ด แปด
ให้วิ่งแปดลองเจ็ด
วิ่งแปด ล่องเจ็ด
เดี๋ยวเราก็จะว่าตามนอตตี้
ค่ะ
ชั่วกันแล้วกันวันที่เหนียว วันนี้โตจับใจ
ค่ะ
จับกูเลยนอตเดีย
ค่ะ
เจ็ดเป็นสามแถวสามแถวสามแถว เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
เจ็ดสามเจ็ดสี่
เจ็ดสาม เจ็ดสี่
แปดสอง
แปดสอง
เจ็ดสาม
อันไหนก็แม่
แปดสาม
แปดสาม
แปดสี่
แปดสี่
เลขทั้งหมดทั้งหมดนี่เด่นอยู่แปดตัวเดียว
ค่ะ
นักหกแม่ก็เอานี่หกสองหกสามหกสี่แม่ก็เอาแม่เจ๊แค่หกตัว
ค่ะ
หลักหกไม่เอาเอาแต่หลักเจ็ดกับหลักแปดเด่นที่สุด วงวงให้ก่อนเลย
ค่ะ
แปดสองแปดสามแปดสี่วงเลยสามตัวนี้
แปดสองแปดสามแปดสี่
เป็นตัวเด่นที่สุดแต่ว่าเด่นเดี๋ยวนี้ก็ต้องรอจังหวะเที่ยงฝันบ่
ค่ะ
เที่ยง เออที่เที่ยงไงคือว่าหาเห็นบ่เที่ยงมาได้มันก็บ่ฝันมันเป็นฝันเกี่ยวลูกสาวแต่ที่แรกก็บ่ได้มักทิพเก่าเก่าชีวิตยากเม็ด
ค่ะ ค่ะ
มาความก็มาเออหันเฮามีโชคเฮาก็คิดได้ว่ามันกลับเนาะปีกลับมันจะได้เงิน
ค่ะ
กับเออพ่อได้กินได้ใช้เนี่ยลูกเอ้ย
<laughs> ดีใจน้ำเด้อค่ะ
เออโอ้ยว่าขึ้นพ่อ
คุณไม่รู้หรอกว่า โลกของคุณเปิดมุม
ไม่ว่าขึ้นพ่อคำนติยาจะได้เลยกลับจะได้
ค่ะ
โอ้ยใครก็บอกนติยาเขียนลงตาปนั้นในใจของน่ะ มันออกมาแล้วว่าสิโทษมึงตามต่อเป็นยังไงก็เป็นไปเอาหมดไหมแม่แล้วว่ายังสี่
ค่ะ
อันฟันน่ะมันฟันแป้นก็ยังว่า วันนี้ก็รอเบิ่งว่าได้เลขหกตัวนี่ สีเสียงสีฝันดีบ่สีมาโกงสุดท้ายไหม
ค่ะ สรุปว่าแม่
แต่ว่าขณะนี้
แม่ให้ต่องวด
ขณะนี้กำลังไม่แห้งคือแปดมาแล้วเนี่ย แต่ว่าเลขแม่เนี่ยหกเจ็ดแปดต้องมาหนึ่งตัวว่างั้นเจ็ดแปดเก้าต้องมาหนึ่งตัวเขาสองตัวเลย
ค่ะ
มันเป็นเลขจริงของแม่หกเจ็ดแปดแต่ว่าแม่ตีได้แปดกับเจ็ดรองเจ็ดหกแม่ก็เอาเดี๋ยวนี้ มันสิมานำกันว่าเจ็ดกับแปด
ให้วิ่งบนล่างได้แมันบ่ค่ะแม่
แม่เลขเลขบนล่างแต่มันมันขึ้นตะบนน่ะเห็นบอก
ค่ะ
ขันบอกว่าเราเป็นเก้าเจ็ดมันเป็นบุญ
ค่ะ ให้
แต่
เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่
บนจะ เออมันจะเป็นบนมากกว่าล่างแต่สามที่วัดที่ลงล่างทีหนึ่งเนี่ยอันนี้เขา
แปดสอง
เขาบนมาสามงวดล่างทีหนึ่ง
แปดสองแปด
งวดนั้นเขาสิบห้าห้าสิบเอ็ดบน
ค่ะ
มาสิบสี่ล่างเจ็ดหาบนเนี่ยสิมันสิเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ
นี่มันเลยเข้ามาทางน้องมาแล้ว ว่าดีเด้อ เอฟ ซี เอ้ย เอาไม่ปีใหม่แล้วล่ะมันมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเนาะนนทิยา
ค่ะแม่นค่ะแม่
กระไดเออเปลี่ยนใหม่เฮ็ดใหม่ตั้งใจใหม่ ก็สิมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาดอก แม่ว่า
ค่ะค่ะ
บ่หลายเสมอไปดอกเฮาต้องรอเบิ่งจังหวะเฮาสวัสดิทุกข์สิเตือนจังใดก็ได้
ค่ะค่ะต้องไปเสี่ยงเบิ่งล่ะแม่
เออ แม่สิรอเตียงเบิ่งซะก่อนหาจังใดจังหนึ่งก็จังโทรมาถามใหม่ เอฟ ซี ก็ได้หรือว่าจะบอกโค้งสุดท้ายให้ดอก
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวว่าแม่มั่นใจเลยเด้นี่พอมันเห็นเลขออกมากองมาก คือหัวตอนนี้จังซี่ละกองกองอยู่บ่มี คล้ายๆมันไม่มีอุปสรรคว่าต้องตัวนั้นสิมาขัดตัวนี้มาขัดมันจะออกเป็นอยู่ในหกตัวนี้แน่นอนแต่เบิ่งเด้อ
ค่ะ
ปัญหาว่าเราจะหนักตัวไหนแค่นั้นล่ะเสี่ยงดูก่อนเนาะ
ค่ะ
อยู่ในคือการเสี่ยง ฝันก่อนแม่หูเลยว่าเลขเก่าก็เก่าน่ะ
ค่ะ
เราก็พูดว่าแม่เสี่ยงมันเป็นเจ็ดสิบเก้าเธอเห็นบ่ทั้งที่แม่ไม่ได้เด่นสิบเก้าใช่ไหมแรกอะ
ค่ะ ค่ะ
เก้าหนึ่งอะไม่ได้เด่นเลย แล้วเราก็เรียนมันจะเป็นสิบเก้าอ๋อมันจะมาเป็นหกหนึ่ง เอาเอาไม่เด้อจากสูตรไม่เนาะรถยา
ค่ะค่ะแม่อ้าวให้แม่ให้แม่โช
แค่นั้นละจ้าขอบคุณหลายๆครับ
ให้แม่เสี่ยงเบิ่งแล้วแม่ฝันดีก็จังจะมีโค้งสุดท้ายแล้วจังใดก็จัง
แต่วันนี้ลืมว่าให้ติดแปดไว้เด้อติดแปดไว้ค่ะ
มั่นใจเลขแปดเป็นบ่ค่ะแม่
แย่เห็นออกมาแล้วมันชั่วเลยชั่วเลยหัวนี่คือว่า
อ่าขอบคุณแม่หลายๆค่ะ ที่ให้แนวทางวันนี้ขอ เอฟ ซี สวัสดีแนวทางของแม่นะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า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 
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กับสิริยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับแม่ร้อยเอ็ดนะคะเพิ่นมั่นใจนะคะ มั่นใจว่างวดนี้น่าจะมีแปดนะคะ มั่นใจเลขแปดหลายก็เลขเจ็ดนะคะเพิ่นกับ เน้นให้แปดสองแปดสามแปดสี่นะคะ เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เป็นตัวรองนะคะ เลขวิ่งนี่สามารถวิ่งได้บนล่างส่วนมากเพิ่นเน้นบนนะคะเพิ่นเน้นเลขแปดนะคะ นะคะต้องรอโค้งสุดท้ายแม่แล้วฝันนะคะ แม่แล้วฝันก็จังจะมาย้ำให้นะคะงวดที่ผ่านมานี่เพิ่นฝันเห็นลูกสาวเพิ่นเกิดพศสิบเก้านะคะเพิ่นคิดว่า อ่าหนึ่งเก้านี่บ่พลาดนะคะ แต่ว่าหลักร้อยเพิ่นก็ยังให้เก้านะคะ เลขออกเก้าเจ็ดเก้านะคะ เป็นนาที่เสียดายนะคะ แต่ว่าแม่แล้วก็ เห็นนนทิยาเว้าเพิ่นก็กันไว้นะคะเพิ่นซื้อหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเพิ่นก็ไปกันหกหนึ่งไว้นะคะเพิ่นก็ได้ หลายบาทนะคะนะคะนนทิยาก็ขอจบคลิปแม่ร้อยเอ็ดไว้เพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีสวัสดีค่ะ
ครับก็หวังว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับที่นนทิยาได้สารุปเลขของ แม่คนร้อยเอ็ดนะครับ สำหรับผมในไทยคลิปนี้ก็ที่สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ แม่คนร้อยเอ็ด ปล่อยต่องวด ให้เก้าเจ็ด ออกเจ็ดเก้านะครับ งวดนี้ปล่อยมาแล้ว งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ หกเจ็ดนะครับ เพิ่นก็ให้มาเลขวิ่งวิ่งหกเจ็ดแปดนะครับเพิ่นก็ เน้นที่เลขแปดนะครับรองเลขเจ็ดนะครับบนล่างนะครับ จับคู่สองตัวก็มีเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่แปดสองแปดสามแปดสี่นะครับ เพิ่นก็เน้นแปดสองแปดสามแปดสี่นะครับสามตัวนะครับเน้นบนนะครับ แต่ว่าก็ไปกับบนล่างนะครับ เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับก็หวังไว้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน คงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็ขอยุติเพียงเท่านี้ พบกันอีกในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ก็โชคดีสวัสดีครับ